ต้นสังกัดแถลง เป๊ก ผลิตโชค พ้นขีดอันตรายแล้ว หลังจากข่าวสุดช็อกที่เป๊ก ผลิตโชค อายนบุตร ถูกทำร้ายร่างกายด้วยอาวุธมีดภายในปั๊มน้ำมันย่านรามคำแหง ได้แพร่กระจายไปทั่วสังคมออนไลน์ ความวิตกกังวล และความเป็นห่วงจากแฟนคลับและประชาชนทั่วไป ก็พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ทุกสายตาต่างจับจ้องไปที่ความเคลื่อนไหวจากทางต้นสังกัด เพื่อรับฟังการยืนยันถึงสถานการณ์ที่แท้จริง และล่าสุด White Music ในเครือ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ต้นสังกัดของเป๊ก ผลิตโชค ก็ได้ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการ เพื่อยืนยันข่าวที่น่ายินดี ว่าเป๊ก ผลิตโชค พ้นขีดอันตรายแล้ว และกำลังอยู่ในขั้นตอนการพักฟื้น ซึ่งข่าวนี้ได้สร้างความโล่งใจให้กับทุกฝ่ายที่ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด แถลงการณ์จาก White Music การยืนยันที่สร้างความโล่งใจ แถลงการณ์อย่างเป็นทางการของ White Music ได้ถูกเผยแพร่ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียหลักของค่ายและตัวศิลปินเอง เนื้อหาในแถลงการณ์ได้อธิบายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างกระชับและชัดเจน เพื่อให้ข้อมูลที่ถูกต้องแก่สาธารณะ โดยมีใจความสำคัญดังนี้ ยืนยันการเกิดเหตุ ต้นสังกัดยืนยันว่าเป๊ก ผลิตโชค ได้ถูกทำร้ายร่างกายจริงในช่วงเช้ามืดของวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา อัปเดตอาการบาดเจ็บ เป๊ก ผลิตโชค ได้รับบาดเจ็บเป็นแผลบริเวณปลายคางและหัวไหล่ซ้าย แต่ได้รับการปฐมพยาบาลและรักษาในโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ รามคำแหง อย่างทันท่วงที แพทย์ผู้ดูแลได้ทำการรักษาแผลอย่างละเอียด และยืนยันว่าแผลไม่ได้กระทบถึงอวัยวะภายในที่สำคัญ ทำให้พ้นขีดอันตรายแล้ว สถานะปัจจุบัน ขณะนี้อาการของเป๊ก ผลิตโชค อยู่ในขั้นปลอดภัย และกำลังอยู่ระหว่างการพักฟื้นร่างกายและจิตใจ โดยยังคงอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด เพื่อเฝ้าระวังอาการแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นได้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทางต้นสังกัดได้แสดงความขอบคุณอย่างสุดซึ้ง ไปยังทีมแพทย์และพยาบาลที่ให้การรักษาอย่างเต็มที่ รวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ และที่ขาดไม่ได้ คือการขอบคุณแฟนคลับ หรือนุชทุกคนที่ส่งกำลังใจและพลังบวกให้เป๊ก ผลิตโชคอย่างล้นหลาม ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา ขอความเป็นส่วนตัว สุดท้าย ต้นสังกัดได้ขอความร่วมมือจากทุกฝ่าย ให้เคารพความเป็นส่วนตัวของเป๊ก ผลิตโชค และครอบครัวในช่วงเวลาพักฟื้นนี้ เพื่อให้เขาสามารถพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ และกลับมาแข็งแรงในเร็ววัน รายละเอียดการรักษาและเส้นทางการฟื้นตัว การแถลงการครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างความโล่งใจ แต่ยังให้รายละเอียดที่จำเป็นเกี่ยวกับขั้นตอนการรักษาที่เป๊ก ผลิตโชคได้รับ ซึ่งช่วยให้ผู้คนคลายความกังวลในหลายประเด็น แพทย์ได้ทำการเย็บแผลที่บริเวณปลายคางและหัวไหล่ซ้าย พร้อมทำความสะอาดแผลอย่างพิถีพิถัน เพื่อป้องกันการติดเชื้อ นอกจากนี้ทีมแพทย์ยังได้มีการตรวจเช็คสุขภาพโดยรวม เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีอาการบาดเจ็บภายในอื่น ๆ ที่มองเห็นด้วยตาเปล่า แม้ว่าอาการบาดเจ็บทางกายจะพ้นขีดอันตรายแล้ว แต่การฟื้นตัวอย่างเต็มที่นั้นยังต้องใช้เวลาทั้งในด้านร่างกายและจิตใจ จากเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เกิดขึ้น ซึ่งทางต้นสังกัดเองก็ตระหนักดีในเรื่องนี้ และจะให้การดูแลอย่างใกล้ชิด การพักผ่อนอย่างเพียงพอ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และการหลีกเลี่ยงความเครียด คือสิ่งสำคัญในตอนนี้ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เป๊ก ผลิตโชคจำเป็นต้องได้รับความสงบและกำลังใจจากคนรอบข้างมากที่สุด ความสำคัญของการสื่อสารที่โปร่งใสในภาวะวิกฤต การที่ White Music เลือกที่จะออกแถลงการณ์อย่างรวดเร็วและชัดเจนนี้ ถือเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งในการบริหารจัดการสถานการณ์ในช่วงวิกฤต ข่าวที่ถูกต้องจากแหล่งที่น่าเชื่อถือได้ สามารถช่วยลดความตื่นตระหนก และลดการเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เป็นจริงในสังคมออนไลน์ได้เป็นอย่างดี ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องยกย่อง เพราะทำให้แฟนและประชาชนได้รับข้อมูลที่เป็นหนึ่งเดียว และตรงไปตรงมา อีกทั้งยังเป็นการแสดงความรับผิดชอบของต้นสังกัด ต่อศิลปินและต่อสาธารณะด้วย เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เห็นถึงพลังของแฟนคลับที่ยิ่งใหญ่ และความรักที่มอบให้กับศิลปินคนโปรดอย่างแท้จริง การแถลงการณ์ล่าสุดนี้จึงเป็นเหมือนการสิ้นสุดฝันร้ายของใครหลายคน และเป็นจุดเริ่มต้นของช่วงเวลาแห่งการพักฟื้น และรอคอยการกลับมาของเป๊ก ผลิตโชค ซึ่งทุกคนต่างก็หวังว่าเขาจะกลับมาด้วยรอยยิ้มที่สดใสอีกครั้งในเร็ววันนี้